การใช้คำว่านึกถึงกับการใช้คำว่าคิดถึง เป็นประเด็นอ่อนไหวมากกว่าที่เราคิด กับบางคนเราใช้คำว่านึกถึงได้ แต่ใช้คำว่าคิดถึงกับเขาอาจไม่ได้ แต่กับบางคนการใช้คำว่านึกถึง อาจทำให้เขารู้สึกว่าถูกลดความสำคัญมากกว่าคำว่าคิดถึง คำว่านึกถึงเนี่ย เรามักใช้กับคนที่มีระยะห่างมากกว่า คนที่เราใช้คำว่าคิดถึงกับเขา ก็เหมือนกับทุกความสัมพันธ์ในชีวิตกับบางคนเราอาจจะใช้คำว่านึกถึง แต่วันนี้เรากลับใช้คำว่าคิดถึงกับเขาได้ในทางตรงกันข้าม กับบางคนเราบอกว่าคิดถึงเขาในทุกๆวัน วันหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะแค่นึกถึงเขาอยู่แค่ในใจ แต่ไม่ว่าจะนึกถึงหรือคิดถึงคำสองคำนี้ ส่วนร่วมอย่างหนึ่งที่สื่อสารความรู้สึกของเรากับคนคนอื่น เราไม่ได้อยู่เดียวดายบนโลกใบนี้ มีคนอื่นๆให้เราสร้างรักษาความสัมพันธ์ไว้ในชีวิต การมีใครให้นึกถึงหรือคิดถึง คือหลักฐานในหัวใจของเราว่า ครั้งหนึ่งความสัมพันธ์ระหว่างเรากับใครบางคน ได้เกิดขึ้นแล้วบนโลกใบนี้ ไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงข้อนี้ได้